วันนี้จะมาลองตัวนี้กันนะคะก็คือตัวบาร์มซิลเลอร์ของเมส ซื้อสายอะไม่มีเสน่ห์แต่ความจริงมาว่ามีเสน่ห์นะคะซึ่งซักก็ซื้อเบอร์ส่วนสี่มาหวังว่ามันจะพอดีนะคะเพราะว่าคือดูจากเฉดสีแล้วอ่ะมันไม่มีดูเหมือนไม่มีเฉดสีไหนที่มันแมทพอดีนะคะก็เลยก,กะกะเอาว่าแบบน่าจะสีนี้ได้หรือเปล่านะคะแบบคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อบามเป็นคือลองอ่ะเขาบอกคือเขาบอกมาเป็นไฟอินวันในตลับเดียวรองพื้นคอนซีลเลอร์กันแดดแป้งพับบิวตี้บาร์มนะคะแต่คือซายเข้าใจว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อบางแต่ว่าให้การปกปิด แบบเยอะเหมือนแบบรองพื้นอ,อะไรอย่เงี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีน้ําหอมไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนไม่มีมินิรอลออยแต่ว่าเดี๋ยวเราลองกันอันนี้คือสื่อไซส์เล็กมานะคะเพราะว่าเผื่อแบบสีไม่โดนก็ดูจากสีแล้วก็น่าจะใช่ใชนะคะคือเหมือนไซย์พยายามเลือกอันเดอร์โทนที่มันแบบเป็นอันเดอร์โทนแบบสองสีอะคะ่ะก็คือเป็นนิวชอลเดี๋ยวก็น่าจะ ได้อนะคือดูสีบนเบอร์กล่องแล้วแบบรู้สึกมันทำไมมันดูเข้มขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่ดูแบบสวอนในช็อปมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวลองให้ดูเลยอันนี้ก็คือไม่มีอะไรบนหน้าเลยนะคะนอกจากแบบเชดโทนเนอร์ไปก็เนื้อก็คือเนื้อเขาก็จะฟิลแบบบามบามก็ใช้แบบนิ้ววนนะคะเพะื่อวอร์มตัวเนื้อนะ ก็น้าที่ยังไม่ลงนะคะด้านที่ลงแต่เหมือนสีนี้เบอร์สีก็อบขาวอยู่เน,นี่ย<ๆ>เดี๋ยวไม่ลงลองพื้นหรืออะไรเพิ่มแล้วนะคะก็จะใช้ตัวนี้ลงข้างหน้าเลยเพราะเขาบอกว่ามนแบบเหมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรเงี้ยตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันก็ปกปิดได้ใน,น,นใช้า่ระดับกลางๆนะคะก็ยังเห็นรอ,อยสิวต่างๆอยู่แต่เดี๋ยว เราจะมา,าใช้อย่างอื่นในการลงทางหน้านะคะคือพอแบบทาจร,จริงก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างขาวแตเดี๋ยวจะใช้แป้งทาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะคือสีประมาณเนี้ยใช้รู้สึกว่าเป็นคอนซีลเลอร์โอเคนะคะแต่ว่าถ้าสําหรับทางหน้าใช้ก็คือว่ามันอาจจะสว่างไปสําหรับใช้นิดนึงแต่ถ้าลงทางหน้าเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าจะขาวไปแต่ว่าเดี๋ยวอะลอง,ลอง พอได้อยู่นะคะแต่ว่าใช่ว่าถ้าสาใสายต้องลงคอนทัวร์ด้วยอันนี้ก็คือลงครึ่งหน้าก็จะเห็นว่าก็ขาวอยู่นะคะเดี๋ยวสายจะลงลากลงมาที่คอแล้วก็ลงด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ,อ่อน่าจะต้องใช้คอนทัวร์ช่วยให้มันแบบดูไม่วอกมากนะคะคือพอเบนไปนะคะก็จะกลิ่นแบบกินมันสมุนไพรมากเลยอะ ไม่เคยได้กินแบบเครื่องสำอางที่เป็นแบบประมาณนี้นะคะนอกจากก็นี่ต้องบอกก่อนว่าพอดูในกระจกนะคะมันดูไม่ได้ขาวเท่าในกล้องเท่าไหร่เพราะว่าในกล้องแบบสีมันก็จะแบบสว่างขึ้นหน่อยนะคะก็ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าที่เรือแล้วเดี๋ยวกลับมาก็<ว><น>ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะคะก็ มาสามชั่วโมงกว่าผ่านไปเพราะสาส่แต่งหน้าเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งนะคะโดยรวมก็ยังโอเคก็ไม่ได้เสร็จแป้งหรืออะไรนะคะก็มีมันบริเวณจมูกบ้างนะคะแล้วก็ตรงคางมีเลือนไปนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวให้ดูหน้ากากอนไรไหมก็มีหลุดบ้างนะคะก็จะเห็นว่าแบบก็เป็นแบบคราบรองพื้นค่อนข้างหลุด ทั่วแมสเซนนะคะน่าจะหลุดพัวนัแต่ว่าก็ไม่ได้หลุดเยอะมากนะคะแต่ก็คือคิดว่าถ้าเซตแป้งก็อาจจะช่วยลดได้นิดหน่อยไหมไม่แน่ใจนะแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะคะค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็ปกปิดได้กลางๆเนาะแล้วก็ุมมันซาก็ว่าโอเคอยู่ก็กลางๆนะคะสำหรับ3ชั่วโมงอันนี้ก็มีเหงื่อนิดนึงนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกนานนะคะแต่ว่า รวมก็โอเคนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับไซน์ที่หน้ามันไซน์น่าจะเสร็จแปลงเพิ่มค่ะ